สภาผู้นำชุมชนเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้แก้ปัญหาการดื่มสุราที่หมู่บ้านหนองไฮน้อยจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ด้วยวิธีนี้สามารถสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน แล้วก็สร้างพื้นที่กลางให้คนได้มาร่วมกันคิด แล้วก็ทำให้ชุมชนน่าอยู่ แนวคิดนี้ทำอย่างไรและจะได้ผลแค่ไหน ติดตามจากนักข่าวพลเมืองมูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ
หนองไฮน้อย ชุมชนชนบทขนาดกลาง ที่มีประชากรกว่า 180 ครัวเรือน ในอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา มีวิถีความเชื่อต่อขนบธรรมเนียมประเพณี เช่นเดียวกันกับชุมชนอื่นๆในภาคอีสาน เมื่อเวลาเปลี่ยนไป ชุมชนมีการบริโภคมากขึ้น ส่งผลต่อความเชื่อในบางเรื่องของชุมชน ซึ่งเปลี่ยนไปด้วย
เพราะว่ามันมีปัญหาเนาะครับ แนวปัญหาเรื่องยามบุญก็ทะเลาะวิวาท แล้วก็ครอบครัวก็แตกแยก ก็เลยมันมีปัญหาสะสมมานี่หลายปีแล้ว
เมื่อผู้นำชุมชนเล็งเห็นปัญหา และผลกระทบที่เกิดจากการดื่มเหล้าแล้ว จึงคิดหาทางแก้ไข เวทีประชาคมเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น เพื่อค้นหาสาเหตุ และต้นตอที่แท้จริงของปัญหา และรวมคนในรูปแบบสภาผู้นำชุมชน ได้จำนวน 35 คน เข้ามาทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน การพูดคุยกันทำให้ทราบว่า สิ่งที่จะต้องทำอย่างเร่งด่วน คือการเปลี่ยนทัศนคติ หรือความเชื่อของคนในชุมชน และการจัดการพื้นที่เสี่ยงที่เป็นจุดนั่งดื่มให้หายไป โดยดึงความร่วมมือจากหลาย ๆ ภาคส่วนเข้ามาร่วม เช่น เทศบาลตำบลหนองคา มาสนับสนุนเรื่องการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สนับสนุนงบประมาณ และความรู้ต้นแบบสภาชุมชน
หนึ่งแหละได้ความสามัคคี
ได้เฮ็ด
สอง
ไว้เป็นตัวอย่างแล้ว
สุขภาพจิตสุขภาพใจของราษฎร
ในโครงการผมก็ได้พูดเลยว่า
ดีขึ้น
ไปศึกษาดูงานนี่บ้านน้อง
เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท
น้องให้น้อยนะครับ
ไม่มี
ตำบลหนองคาอำเภอ
แล้วก็
นะครับระบุไปเลย
ราษฎรมีเงินเหลือใช้จ่ายในครอบครัว
เปลี่ยนแปลงก็บ่ได้ แต่ผมมองภาพ
และในวันนี้ ชุมชนหนองไฮน้อย ได้ยกระดับเป็นแหล่งเรียนรู้ ต้นแบบชุมชนปลอดเหล้า มีชุมชนใกล้เคียง และชุมชนอื่นๆ รับรู้การทำงานมากขึ้น ต่างเดินทางมาศึกษาดูงาน เพื่อนำเอาความรู้ไปปรับใช้ต่อ
เป็นจุดที่เราควรจะมาศึกษาดูงานเพราะผลสำเร็จ มีให้มองเห็นนะครับ
เวลากว่า1 ปีของการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา ผลสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม สร้างขวัญและกำลังใจให้คนทำงาน มีแรงขับเคลื่อนงานต่อ ทั้งการสร้างคนต้นแบบเลิกเหล้า ซึ่งมีถึง 21 คน มีครอบครัวลดละเลิกเหล้า 74 ครัวเรือน มีงานศพปลอดเหล้า 4 งาน งานบวชปลอดเหล้า 2 งาน และสิ่งที่เกิดขึ้นเหนือความคาดหมายคือ เกิดร้านค้าปลอดเหล้า ไม่จำหน่ายเหล้าจำนวน 1 ร้าน ในวันที่ความเชื่อและทัศนคติของชาวบ้านในเรื่องการดื่มเหล้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ถูกต้อง พร้อมๆกับการหายไปของจุดเสี่ยง และพื้นที่นั่งดื่มในชุมชน หากมองย้อนไปจะพบว่าทั้งหมดนี้เกิดจากการทำงานสร้างคน ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการทำงานแก้ไขปัญหา ให้ชุมชนของเขาเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น
สถิติจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าทั่วโลกมีคนมากกว่า 2,000 ล้านคนค่ะที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คิดเป็น1 ใน 3 ของประชากรโลก ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ที่อันดับ 40 ของประเทศที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุด แต่ถ้าคิดเฉพาะการดื่มสุรากลั่นเราอยู่อันดับที่ 5 ของโลกค่ะ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวกับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ